มีงานใหม่นะคะของ blackpink กับทาง Olens ค่ะ อ่า มีมาใหม่นะคะ ให้นับถอยหลังกันอีกแล้วนะคะ เห็นเขาแจ้งตรงนี้นะคะว่าวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เหลืออีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ คุณค่ะจะได้เห็นลุคใหม่ๆนะคะ กับภาพใหม่ๆของพวกเธอค่ะ โดยนะคะเขามีการปล่อยคลิปออกมาประมาณ สิบเอ็ด วินะ ให้เห็นลุคใหม่ๆนะคะ ของสาวๆ blackpink แบบแวบๆนะ ทั้งพี่ซู เจนนี่ ลิซ่า แล้วก็โรเซ่ค่ะ พร้อมกับมีการติดแฮชแท็กนะคะ Muse เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะก็จะมีแต่งานขายของนะคะ ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นคลิปโฆษณาตัวใหม่กับสีคอนแทคเลนส์สีใหม่แน่ๆเลยค่ะอ่ะ ก็ยังดีเนาะได้เห็นลุคใหม่ๆของพวกเธอด้วยนะคะ รวมถึงค่ะ เอ่อ โฆษณานะคะของ Miss เอ็น ซี นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนะคะ ก็เห็นมีนะคะ เอ่อ อัปเดตนะ เป็นกล่องนะคะ ที่เป็นสีผมของน้องลิซ่าค่ะ เป็นสีบลอนด์ทองแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าเธอทำผมสีบลอนด์ทองทีไรนะคะ ก็ดูเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ทุกทีเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะมันเป็นแบบโฟมค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนสีผมได้เองแบบง่ายๆนะคะ ก็แค่บีบโฟมลงไปชโลมบนผมอะไรแบบนี้ค่ะ โดยข้างกล่องก็จะเป็นลุคลุคนี้นะคะของน้องลิซ่าค่ะ ต้องบอกว่าเห็นแล้วก็ชอบใจอยู่เหมือนกันเนาะ เวลาที่เธอเปลี่ยนสีผมแบบนี้นะคะ ก็ดูสวยดีค่ะ ซึ่งของสาวๆเนี่ยก็จะมีหลายเฉดหลายโทนสีที่ออกมานะคะ ก่อนหน้านี้ก็ของพี่ซูจะเป็นโทนออก warm เนาะ ของเจนนี่จะออกแนว cool ๆนะคะ เย็นๆนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกค่ะ แต่ว่ากล่องนี้ค่ะของลิซ่าเนี่ยเป็นสีใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งแอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในประเทศไทยจะมีขายหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามีวางหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้เนี่ยต้องหยิบมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ สีนี้ของเธอสวยมากๆค่ะ แอดก็เอาลุคใหม่ๆนะคะของพวกเธอค่ะ ที่เกิดขึ้นเนาะเอามาให้ดูนะคะ ส่วนของทาง Olens เนี่ยเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันค่ะ วันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ คาดว่าน่าจะได้เห็นลุคใหม่ของพวกเธออย่างแน่นอนค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันเนาะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า